สวัสดีทุกคนนะคะ โอ้ย แสงมันคือทำให้ตาแม่มัวมัวๆใส่แว่นก่อน โอเคโอ้ย ไม่ใส่ดีกว่า <laughs> เก็บก่อน โอเคนะลูกทุกคนก็ แม่ไปอ่านคอมเมนต์นะคะ ไปอ่านคอมเมนต์ว่า ในช่องแม่นี่แหละเขาบอกว่า อายุ 18 ลูกอุ๋งอิ๋งเนี่ย บอสโจบอกว่าจะพาน้องไปทำมือ ศัลยกรรมมือทำไมไม่ไป โอเค เดี๋ยวแม่ตอบให้นะคะในความคิดเห็นของแม่และก็ FC หลาย ๆ คน ไม่ควรทำค่ะ ถ้าทำนี่หยุดหมดเลยนะ โชคลาภความสำเร็จอยู่ที่มือของน้องนั่นแหละ มือที่โดนดูถูกเหยียดหยามนั่นแหละ นั่นแหละคือมือที่คว้าความสำเร็จ แก้วแหวนเงินทอง โชคลาภวาสนาต่างๆ อยู่ในมือนั้น และที่พวกมันบูลลี่น้องเนี่ย เพราะมันต้องการกดดัน ให้แม่หน่อยกับบอส เอามือน้องไปทำเพื่อทำลายความสำเร็จหรือความมหัศจรรย์ ความพิเศษ พวกมันต้องการทำลาย FC ต้องทำความเข้าใจนะลูก ที่บอสไม่ได้พาน้องไปทำมือตอนที่พูดว่า 18 จะไป FC ไม่ให้ทำแล้วเราก็บอกแม่หน่อยและห้ามทำและบอสก็บอกก็ไม่ต้องทำมันคือมือแห่งความสำเร็จ มันไม่ได้อับอายค่ะ น่ารักด้วย เนาะ FC ที่มาคอมเมนต์แม่หญิงอยากทำความเข้าใจกันตรงนี้นะคะ ไม่ต้องไปทำมือน้องนะคะ ไม่ใช่ว่าบอสไม่พาไป บอสไม่ได้ผิดคำพูด แต่มันเป็นการลงความเห็นของ FC 99.99 ไม่ควรเอามือน้องไปทำอะไรทั้งสิ้น ถามว่ามันทำได้ไหมมันทำได้ แต่ไม่ควรทำมันจะผูกถ่ายแหละปลูกถ่ายนิ้วมืออะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ส่วนอันเดิมน่าจะถูกตัดออก เพราะฉะนั้นไม่ควรทำเด็ดขาด นี่มันเป็นเหมือนแม่หญิงเปิดดวงน้องตั้งแต่แรก ๆ เลยครูบาอาจารย์บอกว่า อย่าให้เขาเอามือน้องไปทำ อันนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะแม่หญิงไม่ได้พูดเอง แต่แม่หญิงก็เชื่อมั่นในครูบาอาจารย์ที่ท่านเตือนมา เพราะว่าเบิ่งดวงอีหลามาตลอด แล้วพรุ่งนี้จะเปิดดวงน้องแม่ว่าจะเมื่อวานก็ไม่ได้เปิดหวยออกหวยออกรุ่นหวยกันโอ้ยบ่มีสมาธิในการเปิดดวง และแม่ก็ยุ่งยุ่งยุ่งโอเคพรุ่งนี้แม่จะเปิดดวงลูกอิงและเปิดดวงคุณก้อยชาลินีพรุ่งนี้นะคะก็แม่มาตอบคอมเมนต์นะคะแม่ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะแม่บางทีไม่ได้ไปอ่านไม่ได้กดหัวใจให้ ก็ต้องกราบขออภัยด้วยค่ะแม่ขอกราบทุกดวงใจ ถึงไม่ได้ไปกดไลค์ให้ในการที่มาคอมเมนต์ต่างๆแม่ต้องขอบพระคุณมากๆหวังว่าจะเห็นใจแม่หญิงนะคะแม่หญิงก็บางวันก็ไปกดบางวันก็ไม่ได้กดมันทำบ่ท่านวันนี้ก็ทำคลิปเยอะมากเพื่อหาเงินจ่ายค่าน้ำค่าไฟ <laughs> มันจะได้มั่งแหละคลิปละ5 บาท10 บาทแม่ก็เอาแล้วมันก็ขอบคุณทุกคนเลย นอกจากตรงนี้แม่ก็ไม่รู้จะรายได้แม่จาก YouTube กับมีโชคมีลาภถ้ามีโชคมีลาภแม่ก็จะหน้าบานหน่อยแต่ถ้าไม่มีโชคแม่ก็จะหน้าหุบรายได้หลักมันจะอยู่ประมาณนี้เนาะกับการดูดวงเล็กๆน้อยๆบางที่กับเขาก็มีคนใหายอยู่บางที่กับบ่มีบางที่ก็ดูฟรีแบบนี้ค่ะเนาะโอเคนะคะมีอีกประเด็นหนึ่งที่แม่อยากจะพูด แต่ว่าขอพูดคลิปนี้เป็นเรื่องของอีหลาล้วนๆกันแล้วกันเนาะทุกคนก็เห็นว่าปาฏิหาริย์คำว่าอุ๋งอิงน่ะเป็นมากกว่าที่เราเห็นใครจะไปคาดคิด สร้างบ้านราคาเกือบ10 ล้าน ปีเดียว ซึ่งณวันนั้นน้องมาค่ารถยังไม่มียังต้องตื่นยืม RL เติมน้ำมันเพื่อมาออดิชั่นกับบอสหลังเวทีเห็นไหมคะดวงชะตาน้องเมื่อมาเจอบอสโอเคบอสก็โปรโมทหรือผลักดันสร้างตัวตนน้องขึ้นมาอันนี้บุญคุณนี่แม่หญิงก็ไม่เคยลืมแม่หญิงก็ชื่นชมบอสนะคะแต่ส่วนประเด็นว่าทำไมไม่ปกป้องบอสนั้นพวกเราก็รู้สึกเช่นนั้นส่วนบอสจะเห็นด้วยยังไงเราก็ไม่อาจคาดเดาและไม่ได้ไปบังคับแต่ว่าอันนี้พวกเราได้พูดความรู้สึกทั้งหมดแล้วแหละในวันนี้นะคะประเด็นต่อมาเนาะประเด็นต่อมาก็ FC หลายๆคนได้ปลดหนี้ปลดสินเมื่อวานเยอะมากนี่ก็คือเป็นปาฏิหาริย์จากมือน้อยๆของเขาแล้วก็ตัวเขาก็มีสัมผัสมี sixth sense อุ๋งอิงมี sense แรงมากน้องรู้ทุกอย่าง รู้ว่าจะต้องเจออะไร แต่คือคนเราอะเวลาเรารู้อะไรล่วงหน้าเนี่ย มันจะเป็นเรื่องที่ เจ็บปวดพอสมควร เหมือนแม่หญิงก็ ไม่ได้ว่าตัวเองผู้วิเศษ แต่ก็พอรู้ ในระดับหนึ่ง เวลาจะมีอะไรแม่หญิงก็จะเห็น ในนิมิตนะแต่มันก็ไม่ได้ชัดมาก แต่เราก็สามารถตีปริศนานั้นออกแบบนี้ค่ะ เหมือนก่อนที่บอสจะรายงานช่องแม่ก็ฝันเห็นแล้ว แม่ก็เลยมาเล่าความฝันในไลฟ์สด แล้วลูกคนเดินทางนี่แหละ พูดว่าเขาจะรายงานช่องแม่ มันพูดไม่ถึงชั่วโมง หลังจากที่แม่เล่าความฝัน แล้ว บอสก็รายงานช่องแม่เลย ไม่ถึงชั่วโมงด้วย หลังจากที่เล่าความฝัน และลูกคนเดินทางเป็นคนคอมเมนต์ขึ้นมา เขาจะรายงานช่องแม่ แม่ใจหายแวบเลย หลังจากนั้นไม่ถึงชั่วโมง ระบบมันปึ้งปึ้งปึ้งขึ้นมา คุณโดน รายงานลิขสิทธิ์ ปึ้งขึ้นมา หัวใจแม่นี่ไปอยู่ตาตุ่มเลยวันนั้นนะ นี่คือการที่เราเห็นอนาคตของตัวเอง แม่ก็มีเซนส์แล้ว แม่ก็มีคำตอบแล้ว แต่แม่ไม่อยากคิด แต่ลูกคนเดินทางเป็นคนย้ำเตือน เขาเรียกว่า ยืนยันเซนส์นั้นของแม่ โอเคนะคะ แล้วก็ เหมือนคนที่คิดดีนะคะ คนที่คิดดีทำดี หรือฮักอีหล่าแบบสุดหัวใจแบบทุ่มเทเนี่ยไม่ผิดหวังหรอกค่ะ ยกตัวอย่างเลย ลูกกรรชัย อันนี้ต้องยอมรับ เขามานั่งไลฟ์สด จดมาลัยให้อีหล่า ทำมาลัยให้น้อง แล้ว FC ทุกคนก็น่ารักมาก ทุกคนช่วยกันโอนคนละเล็กคนละน้อยคนละ 100 200 แต่เมื่อวานน่ะสนั่นหวั่นไหว เมื่อวานเพราะถูกกันเยอะมาก นะคะ แล้วก็มีอีกคนหนึ่งที่คอมเมนต์อยู่ในช่องแม่ เขาจะไปทำมาลัยให้น้องวันที่ 21 เขาจะไปทำมาลัยให้น้องเลยที่เวที นะคะ แล้วก็ส่วนคนที่โอนกันคนละ 100 200 นี่คือแม่รู้สึกแบบ ประทับใจพวกเขานะ แม่ไปดูช่องลูกกรรชัยมา แม่รู้สึกว่าโอ้โห นี่ความรักที่ทุกคนมีให้อีหล่า และปาฏิหาริย์ที่พวกเขาได้รับ จากแม่เชื่อว่ามือน้องนี่แหละ พ่อแม่ก็ไปสัมผัสมาแล้ว แล้วก็จะบอกว่า เอ๊ะ ทำไมแม่หญิงได้น้อยจัง แม่หญิงอาจจะได้โชคลาภจากน้องไม่เยอะ แต่สิ่งที่แม่ได้เยอะคือ FC มันเป็นปาฏิหาริย์อย่างหนึ่งคำว่าผู้ติดตาม200,000นี่แม่ก็งงง แม่งงมาก นี่แม่ลุ้นเข้า300,000ถ้าผู้ติดตามถึง300,000แม่จะเล่าให้หมดเปลือกเลย ความเกี่ยวข้องที่แม่มีต่อลูกอุ๋งอิ๋งเนี่ยเป็นยังไง แต่ตอนแรกบอกว่า200,000จะเล่าใช่ไหม มันมีบางสิ่งบางอย่าง และแม่กำลังพิสูจน์อะไรบางอย่าง และแม่จะมาสารภาพให้หมดเลย กับ บางเรื่องที่เกิดขึ้นกับแม่ ตอนนี้แม่ยังพูดไม่ได้ ขอเวลาสัก1 เดือนก็แล้วกัน หรือรอให้ผู้ติดตามครบ300,000แม่จะสารภาพหมดเลยว่า มันยังไงทำไมแม่ไม่เล่าตั้งแต่200,000แล้วมันเกิดอะไรกับแม่ พวกคุณติดตามตอนต่อไปแล้วก็ วันนี้นะคะ วันนี้ก็ เหมือนเมื่อวานแม่ไปตำไทยมาตำไทยแม่ก็แพ้ แม่แพ้ <laughs> แพ้ เออนะคะ ก็ งวดแล้วก็หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาก็ไปตำลาวก็แพ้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 มาแบบนี้ค่ะ ก็ อย่ารู้เลยว่าแม่แพ้ไปเท่าไหร่เอาเป็นว่า แม่เศร้านะคะ จนวันนี้ แม่ก็เลยมาตาม 60 อีก ในตำลาว แม่ไปตาม 60 ก็ได้มาหน่อยหนึ่ง เพราะว่าแม่ก็ซื้อไปเยอะ แม่ก็เลย ได้แบ่งมาไล่ให้อีหลา แบ่งให้มาไล่อีหลาไป แบ่ง500เพื่อให้มาไล่ลูกไป นะคะ แล้วก็ไม่ใช่ว่าให้500แล้วพอไม่ใช่นะ อันนี้มันเป็นเงินโชคลาภ แม่พูดแล้วว่าถ้ามีโชคลาภแม่จะให้อีหลาก่อน และวันที่20ค่อยให้อีก500นี่คือสัจจะวาจาไม่ใช่ว่า เอ๊ะ ถูกหวยแล้วก็ให้อีหลาแค่500แล้วก็พอ ยังไม่พอค่ะ เพราะมันเป็นโชคลาภได้โชคลาภก็ต้องให้น้องไปก่อน แล้วส่วนว่า วันเปิดวงให้อีก500ค่ะ <laughs> นะลูกทุกคนนะ แม่ก็มาตอบคอมเมนต์นะคะสำหรับคนที่บอกว่าไหนบอกบอสว่าไหนบอสบอกว่าจะพาน้องไปทำมือ อันนี้ไม่ให้ทำนะคะ ไม่ควรทำค่ะ ทำไม่ได้ค่ะ และบอสก็ไม่ได้ผิดคำพูดด้วย บอสก็รู้สึกเช่นนั้น ไม่อยากให้ลูกไปทำ ถามว่าอันดับหนึ่งทำแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น น้องก็ต้องเจ็บ แต่ทั้งหมดทั้งมวล มือของเขา ถูกกำหนดมาแล้ว เรา จะไปทำลายเขาไม่ได้ ถ้าเมื่อไหร่เอามือน้องไปทำเท่ากับทำลายโชคลาภวาสนาหมดเลย เออน้องก็ความพิเศษความมหัศจรรย์มันจะหายไป นี่เป็นความเชื่อของแม่หญิงนะคะ โอเค ทุกคนแล้วเจอกันในไลฟ์สดนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวแม่จะพูดประเด็นสตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ ใครนะแต่ก่อนมาสมัครแล้วบอกว่า บ่เคยขึ้นวงใดเลยค่ะ เคยอยู่แต่โปงลาง ว่าซั่น มีประเด็นนี้ในไลฟ์สดค่ำคืนนี้ ติดตามดูให้ดี บ๊ายบาย